ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวเกม Minecraft นะครับ รอสักครู่นะฮะ สักครู่ Minecraft เวอร์ชัน ในเวอร์ชัน0.14.0 อยู่ด้านล่างเลยนะ ก็มา เล่นกันเลย ผมสร้างเซิร์ฟไม่ไหว นะฮะ ขอประทานโทษที่เสียงการ์ตูนนะ ของน้องผม ขอประทานโทษนะรอสักครู่ครับรอสักครู่ เดี๋ยว ผมจะทำให้มันเห็นหน้าทำยังไงวะ นี่ครับรอสักครู่ครับรอสักครู่ ขอโทษด้วยนะ โอเคครับนี่ครับเห็นหน้าอันนี้น้องผมเนี่ย น้องไม่แท้น้องไม่แท้ ใครอะ พี่เวฟแน่เลยนะ สักครู่โอเคเข้า นี่เข้าผิด นะ คนมองกล้องหน่อยมองกล้องเลยเด้ มองกล้องเลยเด้ มองกล้องหน่อย แน่แน่ มาเล่นกันเลยฮะ เอาเข่าบังหน้าตัวเอง เอาเข่าออก เฮ้ยคุณพลไปไหน ได้ ผมขอสร้างใหม่ก่อน มานั่งดิมานั่งดิ ช่องบูมช่องบูมบูมบูม ดูช่องบูมอยู่น้องมาดูช่องบูม ได้มาแล้วอัศวินแห่งรัตติกาล
สวัสดี
โอ้โห จะมองก็มอง ไม่มองก็ไม่ต้องมอง โอเค มันโล่งโจ้งเกิน ครับ สายแรกเลยเหรอ ที่มันมีปลาดุกหนึ่งตัว แล้วก็ข้าวหนึ่งห่อ แล้วก็ไอ้นั้นด้วยอ่ะ เออตำปูปลาร้าด้วย สองสาย ใบตองโทรมาอีกเบอร์หนึ่งเขาโทรมาทวงอ่ะ รับโทรศัพท์ร้านส้มตำเนี่ยคริสโตคริสโต เฮ้ย มองกล้องหน่อยดิ
Creeper Enderman
รู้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 เฮ้ย Creeper Enderman Creeper Enderman เขารู้เขารู้เขา มองกล้องเลยดิ มองกล้องมองกล้องมองกล้อง มองกล้องแล้วก็ดูไปด้วย เออ ดูการ์ตูนไปด้วย มองกล้องไปด้วย
ปวดหลัง ดูแกไม่ร่าเริงเหมือนเคยเลยนะ เพื่อน เจ้าสโมกี้คงมีชีวิตชีวาขึ้นเพราะเราเอาลูกหมาใหม่มา แน่นอน ถ้ามันอยากดูแลเจ้าตัวเล็กนะ ก็จะเอาหมาใหม่มา
โอเคครับ ตรงนี้เป็นหิมะนะฮะ สักครู่ ดูตรงนู้นสิครับ เฮ้ยคนคืออะไรอ่ะ คนมาดูดิคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไร
ไปลงไปสิ
ลงไปอ่ะลงลงก็ลง เฮ้ย คืออะไรวะ
ที่ลงน้ำสิ ที่ลงน้ำ
ทิ้งลงน้ำสิทิ้งลงน้ำ
อันนี้มันคือแมรี่คริสต์มาสตรงเนี้ย
ชอบเปลี่ยน
เฮ้ย มีดาวด้วยเหรอ
แป๊บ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 ขอย้ายกล้องก่อน ขออนุญาตนิดนึงนะ ให้เห็นหัวใจ ให้เห็นหัวใจของเรานะ
ระวังซอมบี้กับ spider กับ skeleton กับ creeper แล้วก็กับ Enderman
กับ Enderman Creeper Seeker โอ้ก็ไปหาเมืองก่อน
ไม่
โอ้โคตรยาก
เดี๋ยวซอมบี้มากัด
เฮ้ย นี่เล่นอย่างนี้ดีกว่าคุณบน
โอเค
เล่นอย่างนี้ดีกว่าโก <laughs> สักครู่นะฮะ
ขึ้นเสียหมดค่ะ
นี่แหละ เล่นอย่างนี้แหละ
ดูบ้านสิ
เฮ้ย
บ้านยากาศ จะเล่น
เราอยู่บนเกาะนะเราอยู่บนเกาะ คุณพลไปเอาแท็บเล็ตมาดิ รู้สึกมันจะเล่น มีแท็บเล็ตไหมล่ะคุณพล
มามี มีแท็บเล็ตไหม แม่จะบอกว่า
อยู่บ้าน บอกว่าอยู่บ้าน สักครู่ ชาตินี้ไม่รู้จะได้เล่นเมื่อไหร่นะ <laughs> ชาตินี้จะได้เล่นไหมเนี่ย เล่นจริงๆอะ จะได้เล่นแล้วนะ บ้า เล่นแล้วคุณพล ดูการ์ตูน ชอบดูการ์ตูน เจออย่างนี้อีกแหละ มันเป็นไรตรงนี้ก็ไม่รู้ มันแหลกนะ มันแหลก แหลก ประทานโทษ ออกแล้วเข้าใหม่ก่อน ไม่รู้ว่ามันจะแหลกแบบนี้หรือเปล่า มันเข้าไปแบบ ตรง เคเข้าใหม่
เจ้าเฒ่ารู้จักวิธีใหม่ๆด้วยฮะ
<laughs> มัวดูการ์ตูน เวลา เล่นละ เฮ้ย เล่นโหมดมีชีวิตรอดดีกว่า เฮ้ย เล่นโหมดอมตะ ขอ เกือบ ผมจะสร้างบ้านก่อนนะ แล้วก็จะเล่นโหมดแบบ สร้างบ้าน สร้างบ้านยังไงดี
เป้าวัดบ้าน
บ้าน ยิ้มยิ้มมันยิ้ม คนห้างคนห้าง เป็นอีกแล้ว เป็นอีกแล้วเป็นอีกแล้ว เป็นอีกแล้วเป็นทำไม เป็นทำไม เป็นอีกแล้ว เป็นอีกแล้ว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 ฮะฮะ ขอประทานโทษนะอดเลยเดี๋ยวมาถ่ายใหม่ เดี๋ยวผมไปโหลดใหม่นะ ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย นะฮะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ มา บ๊ายบาย คน
งอ
คนคน คน